ตะกี้ไปเจอผู้สาวมาแล้วผู้สาวองุ่นน่ะ เนี่ยเมื่อวาน องุ่นบอกอ่ะโอ้ยไอ้ฮูมอ่ะ มันไปโรงเรียนน่ะ มันกวนเขา องุ่นว่าเงี้ยเดี๋ยวรอเลย รอได้ เอาไปอีกแล้วเอาโอ้ไม่มีเบาเลยครับ <laughs> ไปแล้วครับโอ้เอาว่ามีการ
ยังคิดฮอดเสมอบ่เค
แต่ก่อนตีนไม่หึงเบรกนะครับตอนนี้หึงแล้วครับ
ยเปลี่ยน ใจมันยังวนเวียนคิดฮอดเธอ
ป.1ตีนไม่หึงเบรกนะครับ
โอ้ยแฟนเก่าอ้ายยังคิดฮอดเสมอ กลับคืนมาเด้อถ้าเขาทิ่มไป
ตอนนี้
โอ้ยคิดฮอดจนเขาว่าแซ่บทุกครั้งที่อายนั้นก็แนมเห็นแต่หน้าเจ้าแต่ในความเป็นจริงเจ้าต้องกลายเป็นของเขาทิมอายกับความเศร้ากับก้อนน้ำตา
ตีนหึงเบรกแล้วป .2 ป .1 ตีนไม่หึงเบรก
สาธุเด้อคันเขานั้นทิมเธอไปหากเขาเฮ็ดเจ้าเสียใจให้ฮู้เอาไว้เด้อว่าอายยังคิดฮอดอยู่เด้ออายยังคิดฮอดเสมอ
ป.2 ป .2 ไหนหึงไหน วะ เราวันนี้เราต้องแยบเอาค่าลงดิ ถ้าป.1อะหึงไหน
ใจอายยังมีแต่เธอฮักเจ้าหลายเด้อกลับมาได้บอกกลับมาหาอายสากอนคิดฮอดจนหลอนคำแพงใจอายยังฮักเจ้าแหงอายก็เลยแซงให้เจ้ากับเขาเลิกกัน
ไม่หึงหน้าหึงเครื่องมันน่ะ ใช่ไหม เครื่องดำๆน่ะอ้าวไม่หึงอะ หึงไหม บ้งเหยียบหึงเนาะ ป.1 หึงเอ้าปีเดียวอ่ะ เอาวะ ความสูงขึ้นประมาณคืบหนึ่ง
แม้ว่าเรื่องราวของเฮาสิกลับมาเป็นคือเก่าบ่ได้
<laughs> โอ้ หัวก็ อุ้ยล้านกว่าเก่านะครับ <laughs> เอาไปอย่างเดียว
แต่อายก็ยังฮัก
เอา
เจ้าเบิดหัวใจ
สดโกงมะม่วงงั้นนะ
เขาทิมมือใดกลับคืนมาเด้
มันว่ามีการขับมือเดียวแล้วบานยังสตาร์ทรถมีซ้ำจริง <laughs> รถมีซ้ำล้อมันก็เลยขับมือเดียวโส นี่ที่ไปไหนก็ จะไปไหน เอานี่ก็ซาเล้งเนี่ย เอาอีขับไม่ซิ่งเหมือนไอ้ภูมิเลยคันนั้นมาครับโอ้ขับไม่ซิ่งเหมือนไอ้ภูมิเลย
โอ้ยคิดฮอดจนเขาว่าแซ่บทุกครั้งที่อายนั้นก็แนมเห็นแต่หน้าเจ้า
<laughs>
แต่ในความเป็นจริงเจ้าต้องกลายเป็นของเขาทิมอายกับความเศร้ากับก้อนน้ำตาสาธุเด้อคันเขานั้นทิมเธอไปหากเขาเฮ็ดเจ้าเสียใจให้ฮู้เอาไว้เด้อว่าอายยังคิดฮอดอยู่เด้ออายยังคิดฮอดเสมอ
เอาน้ำมันหมดเบิดป๋าเข้มอย่างตังอยู่ได้ เห็นไหม พี่นึก ก็ได้วะได้วะ บดแดงเฮียอยู่กำกึ่ง
ใจอาย